โอ้โห แน่นอนจริงแน่นอนจริง มา เดี๋ยวสวัสดีพร้อมกันนะครับ
พร้อมนะ5 4 3เทปมาครับ
สวัสดีครับผมนัททิวครับ
สวัสดีค่ะ
ธนาธรครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาขายเสื้อนะครับเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการนี้นะครับ 60 ล้านน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
เป็นไงบ้างครับวันนี้
นี่นะถือ
คือทั้งวันนี้ถืออย่างเดียวเลย
อย่างเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณแล้วค่ะ
วันนี้นะครับน้องจอยกับน้องแพรครับเราทำอะไรบ้างนอกจาก ขายเสื้อแล้วได้ข่าวว่ามีขายรูปด้วยใช่ไหมครับ
แพรวก่อนครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
คุ้มไหมคุ้มไหม
เออชอบตรงนี้แหละเอาละครับ ต่อไปอะไรนะครับ เสื้อตัวเท่าไหร่ครับจอยครับ
50 บาทด้วยค่ะแถมได้เหรอคะ ไม่ห้ามขาด
ครับ ใช่แล้ว
ไปคอนเสิร์ตนี้ไปคอนเสิร์ต
หรืออยากได้อะไรอีกไหมครับ
ก็รายได้ทั้งหมดวันนี้นะครับก็จะนำไปมอบกับสภากาชาดนะครับก็
ก็สภากาชาดนี่แหละ
กำลังเดินทางมานะคะ
หนึ่งสองสาม
ครับรายได้ทั้งหมดวันนี้นะครับก็จะนำไปมอบให้กับสภากาชาด
ครับก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยแฟนคลับของเรามากมาย
อีก
มาเดิน
20 นาทีนะคะเสื้อกำลังวิ่งขึ้นมาค่ะเสื้อถึงแล้วนะคะรอสักครู่นะคะ
ก็ขอบคุณนะที่นี้ด้วยนะครับ
ดูร้อนเลยนะดู ดีใจด้วย
ใครจะพูดครับ
นะ
ไลฟ์ AF8 ก่อน มกรา
แต่เป็นยังไงกัน 5 4 3
5 4 3 ครับ คอนเสิร์ต AF All Season นะครับตอนแรกเราจะเล่นวันที่
12 พฤศจิกายนค่ะขอบคุณที่โยนมาค่ะ ตกใจเลย
ครับผมสำหรับ2 พฤศจิกายนเนี่ยเราเล่นไม่ได้แล้ว
เราเล่นไม่ได้ค่ะเราเซอร์ราวไปน้องน้ำนะคะน้องน้ำไปเยือนเองค่ะ
ใช่
แล้วเราก็เลยย้ายค่ะย้ายไปวันที่
เดี๋ยวนะที่ดูโจทย์นะ
จับที่ กดดันมาก
โจทย์น้องน้ำว่าเราย้ายไปวันที่ 24 ธันวานะครับแต่ว่า 24 ธันวานี่เราจะได้เล่นไหมครับ
เราต้องรอดูสถานการณ์ค่ะว่าน้องน้ำจะมาเยือนไหมถ้าน้องน้ำยังไม่ไป
เราก็
ไม่ไป
เราก็ไม่เล่น โอเคครับผมเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดยังเล่นอยู่ 24 ธันวาคมนี้นะครับเจอกันแน่นอน
นี้นะคะ มีคนพัดลงไหม
เดี๋ยวเรามา มี
ถือกล่องได้นะคะหยอดใส่ตู้10 บาท20 บาทก็อนุโมทนาบุญนะคะ
อ่ะ
รายได้ทั้งหมดเข้าสภากาชาดไทยค่ะ
ผมเดินเล่นดีกว่า ผมว่างแล้วผมเดินเล่นดีกว่า
เดี๋ยวเขาร้องเพลง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับจะมี หนุ่มๆมาร้องเพลงออกก่อน ให้สาวๆฟัง นะครับกำลังเตรียมตัวกันแป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมว่างอยู่ใครก็ได้เอากล่องมาอันหนึ่งดิ มีกล่องสักอันไหมครับกล่องให้เงินน้อยๆอะฮะ กล่องให้เงินน้อยๆผมกำลังว่างอยู่ ผมขอสักกล่องหนึ่งได้ไหม
อ๋อโอเค มาโอ้ย
อ้าวนี่ไงอ่ะมา อ่ะ
ดีมาก
นอกจากน้องแพรว AF8 แล้ว
ยังมีแฟนของนัททิวนะคะน้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอพี่เห็นว่า สวีทวินวิวกันแล้วกัน
แฟนคลับ
แฟนคลับน้องจอย
วันนี้เรามีน้องจอย AF8 ด้วย ขึ้นมา
กระมิดกระเมียนกางเกงจะขาดนะคะค่ะ
และเรายังมีเจ้าของซิงเกิลเพลงใหม่คิดถึงดังๆ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับเสียงกรี๊ดที่เขาพกพามาด้วยตลอด
ใช่แล้วก็เขาร้องคู่กับดิฉันเอง
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
นะ ก้าวก้าว
ก้าว
ก้าว
กล้าเหรอ
ก้า
อ๋อพี่ณศักดาธรนะครับตอนนี้ขึ้นมาบนเวทีได้ไหมหรือว่าติดอะไรอยู่
ขายอยู่ไหม นะคะเชิญขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาบนเวทีกันนิดนึง วันนี้พี่ซานีครับเรามีโครงการดีๆนะครับผมมาให้ทุกคนที่อยู่ที่
ค่ะ ใช่แล้ว
Terminal 21 แห่งนี้นะครับคืออะไรครับ
เป็นโครงการนี่แหละค่ะที่เห็นเราใส่เสื้อกันอยู่อย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ
60 ล้านน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะก็วันนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่คือทุกคนนะคะก็ ประสบอุทกภัยนะคะตอนนี้ก็คือน้ำท่วม น้องน้ำเนี่ยครอบคลุมไปทุกทั่วพื้นที่แล้ว
อ๋อน้องน้ำมาทุกที่
ถูกต้องนะคะพวกเราก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเดือดร้อนน้อยกว่าคนอื่นนะคะเราก็เลยใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะก็คือนำเสื้อเหล่านี้เลยค่ะที่เห็นเราใส่ๆกันอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เอามาขายค่ะซึ่งราคาก็ไม่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับผมเสื้อตัวละ250 บาทนะครับแล้วก็ล่าสุดขอประชาสัมพันธ์เลยว่าเมื่อสักครู่ไม่มีไซส์ S ขาย
ถูกต้องแล้วตอนนี้
ไซส์ S มาแล้ว
ค่ะสำหรับคนตัวใหญ่ถอยไปด้านหลังนะคะคนตัวเล็กเดินมาข้างหน้านะคะ
คือเสื้อไซส์ S เนี่ยเยอะมากแต่คนที่จะใส่ไซส์
ใช่
S ได้เนี่ยไม่รู้เยอะหรือเปล่า
ใช่แล้วว่ามันตัวเล็กจริง มันตัวเล็กเดี๋ยวลองดูนะคะ
ละครับผมวันนี้โอกาสดีๆแบบนี้พี่ซานี้เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของศิลปินของเราดีกว่า
ค่ะได้เลยค่ะ เริ่ม ทำไมอะคะ
ทำไมล่ะ
ตามอายุเหรอคะ อายุ ไหนอายุน้อยไหมอายุมากใช่ไหม
ตามอายุ
เอาตามอายุ
งั้นสัมภาษณ์ผมก่อน
โอ้โห
อ๋อ
ปะโถ ปะโถ
เหรอ
สัมภาษณ์พี่ก่อนแล้วกันนะคะก็
มา น้องแพรวแล้วกัน
น้องแพรวก่อนน้องแพรวก่อน
ยืนอยู่บริเวณ center เวทีพอดีน้องแพรว
ค่ะ
AF8 ครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ฮะ
ก็ ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยนะคะโอ้สองใหม่เลย
น้องไม่ต้องรับทุกมุกขนาดนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะร่วม ช่วยเหลือผู้ ที่ประสบอุทกภัยในตอนนี้อยู่นะคะ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้นค่ะ ไม่เจอค่ะยังไม่เจอแต่ว่าตอนนี้น้องน้ำสีหน้าเปลี่ยนไปค่ะ น้ำเปลี่ยนสี น้องน้ำสีหน้าเปลี่ยนไป ค่ะก็ใครที่น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็
เอาปิดให้ลงปิดให้ลงลูก
ค่ะก็ ดูดีๆนะคะถ้ามันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆแล้วก็อย่าเพิ่งเอามาล้างหน้าแล้วกัน
นั่นแหละอ่ะ
สีนะคะ
โอเคอ่ะคนต่อไป แล้วมันไม่สะอาด
เรียงต่อไปเลยค่ะเป็น คุณมาสัมภาษณ์ไหม คุณมาเถอะ
สัมภาษณ์ด้วยกัน
คุณเป็นแฟนคลับเขาคุณจะรู้โอเคป่ะ
คือน้องจอย F8 ที่ตอนนี้ถามครับ
สวยมาก
อิจฉาไหม
ฉันชอบเขาอยู่แล้ว นัดทิวเนี่ยคุยกับพี่ตลอด บีหาพี่ตลอดเฮ้ยพี่ผมเชียวนี้
สัมภาษณ์เรื่องเสื้อ
อยากเล่าให้ฟังอยากเล่าว่าสัมภาษณ์นึกว่าวันนี้รู้สึกยังไงคะที่ได้มาช่วยเหลือเขาเรียกว่าคนที่ประสบอุทกภัยในงานนี้
ก็ไม่ดังไหมคะดังใช่ไหมคะ ก็ดีใจค่ะวันนี้ก็นานๆจะได้มีโอกาสมาทำอะไรดีๆอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็สามารถแบบช่วยอะไรได้นิดหน่อยก็อยากจะช่วยก็เลยวันนี้ก็เลยอยากมา ค่ะ
น้องน้ำเป็นไงบ้างครับถึงบ้านหรือยัง
มาดักรอหน้าบ้านแล้วไล่ก็ไม่ไปอะค่ะ
นี่ผมอ่านทวิตเตอร์ของ Enjoy อยู่วันหนึ่ง Enjoy ผมก็ตามคุณนะซานิซิน่า Enjoy บอกว่าไม่ได้มีการ์ดเชิญอะไรสักอย่างนี่แหละไม่ต้องมาก็ได้มีมารยาทหน่อยบอกน้องน้ำ ใช่
ไปทุกบ้านแล้วค่ะ
ใช่ครับ
หนูไม่รู้ว่าเป็น FC หนูหรือเปล่าหนูก็เลยไม่แน่ใจ ค่ะ
เขาตามไปทุกที่จริงๆเอาล่ะขอบคุณน้องจอยนะครับคนต่อไปวิชานี้มาได้ข่าวร้องเพลงคู่กันไม่ใช่เหรอ คิดถึง
คิดถึงฉันไหม
ไม่พี่ต้องร้องอีกท่อนหนึ่ง พี่ต้องร้องอีกท่อนหนึ่ง
พี่เป็นแก้วได้ไหม
เอามา วันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับได้มาช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ ช่วยหารายได้เพื่อให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับก็ตอนนี้คือหลายๆฝ่ายก็พยายามเท่าที่ทำได้นะบางคนก็ไปลงพื้นที่อย่างเราก็มาช่วยขายเสื้ออะไรเงี้ยหารายได้
ที่จริงมันเป็นราคาไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเงินเหล่านี้คือไปช่วยแล้วแบบมีประโยชน์มากนะตอนนี้นะคะ
เรายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะนะครับในประเทศเรานะครับยังมีหลายจังหวัด อะไรนะครับ บอกให้ต่อคิวนิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่ฝากมานะครับทีมงานบอกขอต่อคิวใครอยากได้ไซส์ S ใช่ป่ะครับและ
S
M มีป่ะครับ M ก็มีด้วยนะครับทั้ง S ทั้ง M มาแล้วนะครับ
โอเคตอนนี้น้องน้ำถึงบ้านพี่นัทยังคะ
ยังครับ
ยังไม่มานะคะ
แต่เมื่อคืนเนี่ยคุย Twitter กับแฟนคลับ เขาพูดกันว่า มันตอนสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกรุงเทพเนี่ยเป็นบ้าน AF คือแต่ละเขตเนี่ยกำลังลุ้นกันว่าใครจะยืนปากเหว แล้วถูกผู้ว่าบอกว่าคุณต้องอพยพ
คุณยืน
ต้องออกจากบ้านแล้ว
คุณยืนแล้ว
ยืนแล้วใช่ป่ะ
คุณยืนแล้วใช่ไหม
ของเราอาทิตย์หน้าอาจจะยืนปากเหวได้นะครับ
ดีใจค่ะดีใจ
ครับผม
นะคะ
ก็สู้ๆกันไปนะ
ออกจากบ้านเร็วเราก็ไปทำภารกิจเร็วนะคะ ออกไปลุยภารกิจลากกระเป๋าออกไปด้วยนะคะออกจากบ้านนี่มีหลายคนที่ย้ายออกจากบ้านไปแล้ว
บางคนย้ายไปแล้ว
อพยพไปแล้ว3ที่จนไม่มีที่จะอพยพแล้วตอนนี้นะคะ
ต้องบอกว่า AF ซีซั่นนี้ไม่เหมือนซีซั่น5หรือซีซั่น2ไม่มีโหวตกลับแน่นอน อยู่ไปจะจบรายการแน่ๆนะครับอพยพกันไปก่อน
นะคะสำหรับใครที่อพยพก็ไปอยู่ชั้น2อยู่ไม่ให้เต็มที่เลยค่ะชั้น2ไม่ต้องลงมาเป็นเดือนนะคะ
นั่นแหละเอาเป็นว่ากลับเข้ามาที่เสื้อของเรา
กลับมาที่เรื่องเรา
ตอนนี้ใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับตรงนี้มีขายเสื้อ60 ล้านน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันตัวละ250 บาทนะครับผมรายได้ทั้งหมดเลยเราจะให้กับสภากาชาดไทยนะครับช่วยเหลือน้ำท่วมกันต่อไปนะครับซื้อเสื้อฝั่งนี้นะครับต่อเป็นคิวนะฮะ
ซื้อเสื้อฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพี่นัทจะลงไปเซ็นไปอะไรต่อให้นะคะ
ขอลายเซ็นได้แล้วก็
ฝั่งนี้ก็คือมาลายเซ็นได้ฝั่งนี้ค่ะ
ใครอยากถ่ายรูปโพลารอยด์นะครับกับศิลปินเอตอนนี้เหลืออีกประมาณ10 กว่าฟิล์ม10 กว่าใบ
ใครยังไม่ได้ซื้อเสื้อมั้งคะซื้อกับหนูได้
เอาล่ะพี่ชายนี้ถึงตอนนี้
ความบันเทิงจะเกิดขึ้นนะคะความไม่บันเทิงจะลงไปแล้ว
ความไม่บันเทิงจะลงไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะมีเพลงเพราะๆให้ฟังกันนะคะ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ทำดีกันไปด้วยนะครับผม
นะคะก็ฟังเพลงไปด้วยซื้อเสื้อไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวเต้นโชว์ไปด้วยค่ะ
ครับงั้นผมลงก่อน
โอเคไปด้วย นะคะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆกันเลยค่ะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วครับ
พี่แพรว่างไหมหาน้องอิงหน่อยว่างไหมลูกหาน้องอิงนิด
ถึงเวลาแล้วครับ หนุ่มๆพร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะมีดนตรีเพราะๆจากสี่หนุ่มตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าวงอะไรครับพี่ ฮัลโหลฮัลโหล สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับอ้าว สัมภาษณ์หน่อยครับ
หนูยังไม่ได้ถ่ายไม่ทำไม่ได้
เป็นไงครับ ถึงเวลาของพวกคุณแล้วครับ ไม่ทราบว่าวงอะไรครับเนี่ยสัมภาษณ์หน่อย
รวมตัวกันเฉพาะกิจครับ
เฮ้ยทำไมเสียงอ่อยจังเลยเรา แมนๆหน่อยเด้อเฮ้ย
ก็มารวมตัวกันเฉพาะกิจครับผม ก็เป็นเพื่อนที่